เมื่อเหล่าว่าที่สามเณรทั้ง 12 เดินทางมาถึงชุมชนหนองน้ำแดง ภารกิจแรกของการเรียนรู้เริ่มต้นที่พระอารามแห่งสำคัญในพื้นที่ชุมชนนี้ พระราชวชิราลังการได้เมตตาชี้แนะหลักปฏิบัติแก่เหล่าว่าที่สามเณรสำหรับนำไปใช้ระหว่างบรรพชา
สิ่งที่สำคัญสำหรับการบวช การประพฤติปฏิบัติการศึกษาเล่าเรียนได้ประสบความสำเร็จตามความต้องการหนึ่ง มีความตั้งใจเป็นพิเศษต่อเนื่อง สอง มีสติ มีความรู้สึกนึกคิดอยู่กับตัวเราโดยตลอด อันที่สามมีสมาธิ สมาธิคือความตั้งใจมั่น
แนวทางปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์มอบให้ด้วยเมตตานี้ คงเป็นจุดเริ่มต้นที่โอบอุ้มว่าที่สามเณรน้อยทั้ง 12 คน ให้ก้าวเดินมั่นคงบนเส้นทางแห่งพุทธะ ตั้งใจศึกษาเรียนรู้ธรรมะ ฝึกฝนขัดเกลาตน สู่การเป็นพุทธบุตรอันงดงามต่อไป